สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกเราก็จะมานำเสนอระบบ Reimagine Care นะครับ โดยระบบตัวนี้จะเป็นการนำ AI มา Classification ตัว ทางด้านโรคผิวหนังครับ ต่อมาตัว Pain Point นะครับ Pain Point ก็ จะเป็นการเข้าถึงโรคคลินิกผิวหนังครับ ยังเป็นความยากลำบากสำหรับหลาย ๆ คน โดยเฉพาะผู้ที่อยู่อาศัยในพื้นที่ชนบท หรือมีข้อจำกัดทางด้านเวลาการเดินทาง เพื่อแก้ไขปัญหาเนี่ยครับ จึงได้พัฒนาระบบแพลตฟอร์มออนไลน์ที่จะให้ผู้ใช้ สามารถอัปโหลดภาพผิวหนังผ่านทางเว็บไซต์ เพื่อรับการวิเคราะห์เบื้องต้น และคำแนะนำในการรักษา โซลูชันตัวนี้ครับจะช่วยลดภาระในการเดินทาง และเพิ่มการเข้าถึงข้อมูลสุขภาพที่เกี่ยวข้องได้อย่างสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยครับ โดยวัตถุประสงค์ของตัว ระบบเนี้ยครับ โดยลำดับแรกก็จะเป็นการพัฒนาแพลตฟอร์มออนไลน์สำหรับให้ผู้ใช้อัปโหลดภาพผิวหนังเพื่อวิเคราะห์เบื้องต้น ลำดับที่ 2 คือ ให้คำแนะนำเบื้องต้นเกี่ยวกับแนวทางการรักษาตามผลการวิเคราะห์ภาพ ลำดับที่ 3 เพิ่มการเข้าถึงบริการทางแพทย์ เฉพาะทางด้านโรคผิวหนังสำหรับผู้ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล หรือมีข้อจำกัดด้านเวลาและการเดินทาง ลำดับที่ 4 อำนวยความสะดวกในการเข้าถึงข้อมูลสุขภาพ ที่สำคัญได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย ลำดับที่ 5 ลดภาระค่าใช้จ่ายและเวลาในการเดินทางไปยังคลินิกโรคผิวหนัง ต่อมาจะเป็น AI Theory นะครับ โดย Dataset ของตัวโปรเจกต์นะครับ จะ เอามาทั้งหมด 3 คลาสครับ โดยจะมีตัวโรคสิว โรค ภูมิแพ้ผิวหนังทางด้านเอ็กซิมาและโรคมะเร็งผิวหนัง โดยจะ นำ Dataset มาจากทาง Kaggle โดยแบ่ง การ Training Dataset เป็น 90%ในการ Training แล้วก็ 10%ในการ Testing ส่วนตัวโรคสิวครับ เรานำมาทั้งหมด 593 ไฟล์ ทางด้าน โรคภูมิแพ้ทางผิวหนังทางด้านเอ็กซิมานำมา 1,010 ไฟล์ โรคมะเร็งผิวหนังหรือ skin cancer นำมาทั้งหมด 693 ไฟล์จาก ทาง Kaggle ครับ ต่อมาก็ จะเป็นตัว CNN นะครับ ก็จะเป็นโครงข่ายประสาทเทียมชนิดหนึ่งที่ออกแบบมาใช้สำหรับ เฉพาะสำหรับการประมวลผลข้อมูลรูปภาพ หรือ ข้อมูลที่มีโครงสร้างเป็นตารางนะครับ โดยความสามารถเด่นก็คือจะ ดึงคุณลักษณะสำคัญหรือ feature ออกมาจากภาพ แล้วก็ลด ความซับซ้อนของข้อมูลโดยคงข้อมูลสำคัญไว้ครับ ต่อมาก็จะเป็น สูตรการคำนวณ ความแม่นยำของตัวโมเดลนะครับ โดยเมื่อคำนวณเสร็จแล้วครับ ตัวโมเดลของเราจะ มีค่าความแม่นยำ อยู่ที่ 0.69 ครับ ต่อมาจะเป็น Architecture แล้วก็ Design Workflow ครับ ก็ Architecture ของเราครับ ตัวเราจะใช้ตัว Machine Learning นะครับ ก็คือในขั้นส่วนของ Pre-processing ก็จะมีการ Input ข้อมูลรูปภาพเข้ามา train ตัวโมเดลครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Prediction ก็คือการ Input ข้อมูลเข้าตัว Main System ครับ Input รูปภาพเข้ามาตัว Main System แล้วก็ตัว Main System นะครับ จะส่งข้อมูลไปยังตัว Predictive Model หรือว่า AI System ครับ เพื่อทำการประมวลผลแล้วก็ Output ข้อมูลโรคออกมาครับ ต่อมาตัว Workflow ของตัวระบบเราครับ โดยจะมี Dataset Preparation ก็ตั้งแต่การเก็บรวบรวมข้อมูล เตรียม Dataset เตรียมรวบรวมข้อมูลจากทาง Kaggle แล้วก็นำมาทำ Image Preprocessing ครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นการ Model Building เมื่อ build อะไรมาเสร็จครับ จะได้ Final Model เป็นตัวโรคต่างๆ เป็นตัว 3 อันก็จะมีตัวโรคสิว โรคภูมิแพ้ทางผิวหนัง eczema แล้วก็โรคมะเร็งผิวหนัง ต่อมาก็จะมาทำการ Model Training ในการ train ตัวโมเดล แล้วก็ Model Evaluation ก็คือการทดสอบโมเดล ต่อมาก็นำตัวโมเดลเนี่ยครับ ไป deployment เป็นตัว backend ของตัวระบบเว็บแอปพลิเคชันของเรา แล้วก็มีการทำ front end display เพื่อโชว์ให้ผู้ใช้ได้รับรู้ เวลาอัปโหลดรูปภาพลงไปว่า พอประมวลผลตัวโมเดลผ่านทาง backend จะส่งข้อมูลผ่านทาง front end เพื่อรับรู้ว่าเราเป็นโรคอะไรครับ ต่อมา Dev Tool ก็จะมีตัวทางด้าน programming ครับ โดยเราจะแบ่งเป็นฝั่งเว็บแอปพลิเคชัน โดยเราจะใช้ตัว React HTML CSS JavaScript ในการ build web application ครับ ต่อมาส่วนตัวโมเดลหรือ backend โมเดลแล้วก็ API ทางด้าน backend ก็จะใช้ตัว Python มาเป็นการเขียนครับ ต่อมาตัว Training ก็จะใช้ตัว TensorFlow กับ Keras มาใช้ในการ train ครับ ต่อมา Environment ก็ในการ train โมเดลแล้วก็ในการทำตัวโมเดลต่างๆครับจะใช้ตัว Google Colab ในการทำตัว train ระบบแล้วก็เซฟเป็นโมเดล H5 ครับ ต่อมาจะเป็นตัว demo นะครับ เปิดมาข้างหน้าก็จะมีตัว landing page เป็นตัวโชว์ทางด้าน Display Front End นะครับ เมื่อกด Start เข้าไปก็จะมีตัวระบบอัปโหลดไฟล์ที่จะสามารถเลือกรูปภาพอัปโหลดไฟล์ เกี่ยวกับโรครูปภาพทางโรคผิวหนังต่างๆ ที่พบเจอครับ โดยเราจะทดสอบเป็นทั้งหมด 3 กลุ่มนะครับ โดยกลุ่มละ 2 โรค ก็เราจะทดสอบในตัวสิวก่อนนะครับ ก็เมื่ออัปโหลดรูปมาแล้วก็กด Upload and Predict ก็จะโชว์ Predict Result แล้วก็วิธีการรักษาเบื้องต้น อันนี้ก็จะเป็นรูปที่ 2 นะครับ ในการทดสอบก็จะมี Predict Result ออกมาว่า Prediction เป็นโรคอะไร แล้วก็มีการรักษาเบื้องต้น ต่อมาจะเป็นการทดสอบทางด้านโรคภูมิแพ้ผิวหนังทางด้าน eczema นะครับ เมื่อกดอัปโหลดรูปเข้ามาแล้วก็กด Upload and Predict ก็จะโชว์ Prediction Result ของทางโรค eczema แล้วก็มีการรักษาเบื้องต้นก็คือการควรพบแพทย์ในทันที ต่อมาก็จะเป็นรูปที่ 2 นะครับ ก็กด Upload and Predict ก็จะโชว์ Prediction Result แล้วก็วิธีการรักษาเบื้องต้น ก็คือการพบแพทย์โดยทันที ต่อมาจะเป็นทางด้านโรคมะเร็งผิวหนังนะครับ โดยจะ test ทั้งหมด 3 รูปเอ้ย2รูปเหมือนกันครับ ก็เมื่อนำรูปเข้าสู่ระบบแล้วก็ Upload and Predict ได้เลย ก็จะโชว์ Prediction Result ว่าเป็นโรคอะไร แล้วก็มีการรักษาเบื้องต้นเป็นไง ก็คือในส่วนตรงนี้ครับ จะเป็นตัว prediction ก็จะเป็นโรคมะเร็งทางผิวหนัง ส่วนวิธีการรักษาก็คือควรพบแพทย์โดยทันที ก็จะมาทดสอบอีกรูปหนึ่งนะครับ ก็กด Upload and Predict ไปก็ prediction result ก็จะมีตัวโชว์ว่า prediction ตัวนี้เป็นโรคอะไร แล้วก็มีการรักษาเบื้องต้นเป็นยังไง ต่อมานะครับจะเป็นการอธิบาย code review ครับ โดย library ที่เราใช้ก็จะมีการใช้ CV2 ในการโหลดรูปภาพ Matplot Library สำหรับแสดงภาพ แล้วก็มีตัว Label Encoder ใช้แปลง Label จากข้อความเป็นตัวเลข แล้วก็จะมี TensorFlow Keras สำหรับสร้าง Train Model Deep Learning ครับ ต่อมาก็จะเป็นการเลือก path ของตัว Train และ Test ก็จะมี path Configuration โดยใช้ Google Colab นะครับ ดึงจาก Google Drive มาเป็น path Train และ Train path แล้วก็ Test path ต่อมาก็จะเป็นโหลด Data จากโฟลเดอร์ครับ โดยเมื่อเราเลือก path เสร็จแล้วเราก็ต้องมาเขียนโค้ดในการโหลดข้อมูลรูปภาพจากตัวโฟลเดอร์ที่มีโฟลเดอร์ train และก็ test ครับ ต่อมาจะมีการ normalize image ครับ เป็นการ normalize ภาพให้ค่าพิกเซลของภาพนะครับ อยู่ในช่วง 0 กับ 1 แทน 0 255 ครับ เพื่อให้ train ได้เร็วขึ้น และโมเดลเรียนรู้ได้ดีขึ้นจากการโหลดรูปแล้วก็ label จาก train path แล้วก็ test path ต่อมาก็จะเป็น prepare dataset ครับ เป็นการโหลดภาพแล้วก็มา normalize รูปภาพอีกทีหนึ่ง แล้วก็แปลง label เป็น one hot ครับ ก็จะมีการแปลงชื่อคลาสเป็นตัว One Hot Encoding ครับ อย่างเช่นเลข 100 010 001 ครับ แล้วก็จะคืนค่า Dataset ที่พร้อมสำหรับการเข้าโมเดลครับ ต่อมาจะเป็นการสร้าง CNN Model ครับ โดยเราจะใช้ตัว conv 2D ในการดึงฟีเจอร์จากภาพ เช่น เส้นขอบรูปทรง แล้วก็มีการใช้ Max Pooling 2D ในการลดขนาด Feature Map เพื่อลดการคำนวณและป้องกัน Overfitting แล้วก็ใช้ Flatten แปลงจาก 2D เป็น 1D ครับ ก่อนเข้า Dense Layer แล้วก็มี Drop out ในการสุ่มปิด neuron บางตัวตอน train เพื่อป้องกัน Overfitting ครับ แล้วต่อมาก็ตัว train model ก็จะ train ภาพนะครับ ทั้งหมด 10 รอบ แล้วก็ train ทีละ 32 รูป แล้วก็จะมีเมื่อ train เสร็จครับ ก็จะเป็นการ save model .h5 เพื่อนำมาทำตัวระบบ backend ต่อ ต่อมาก็จะเป็นตัวฟังก์ชัน test model ครับ โดยจะเลือก path ก่อนแล้วก็วนลูปภาพในตัว test set แล้วก็ทดสอบ แล้วก็แสดงผลลัพธ์ ก็ผลลัพธ์ก็จะมีค่า precision recall F1 score แล้วก็ support ก็ accuracy อยู่ที่ 0.6929 precision อยู่ที่ 0.7022 recall อยู่ที่ 0.6929 F1 score อยู่ที่ 0.6919 ต่อมาก็การพัฒนาระบบต่อในอนาคตนะครับ โดยจะสร้างตัว Mobile Application ครับสำหรับให้ User เนี่ยอัปโหลดรูปหรือถ่ายรูปเกี่ยวกับทางด้านโรคผิวหนังครับ ให้มีการวิเคราะห์ที่อัตโนมัติ แล้วก็เพิ่มความแม่นยำ แล้วก็ความสะดวกในการใช้งานสำหรับ User ครับสำหรับผู้ใช้ แล้วก็จะมีการเพิ่มความแม่นยำของระบบ โดยใช้ตัวโมเดลที่แม่นยำ อย่างเช่น โมเดลที่สำเร็จรูปแล้ว อย่างเช่น ResNet หรือว่า EfficientNet โดยตัวโมเดลพวกนี้ครับ จะมีการ train ข้อมูลอยู่แล้วด้วยขนาด Dataset ที่ใหญ่ แล้วก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในตัวโมเดล แล้วก็ลดการ training เวลาในการ training ครับ ต่อมาก็จะเป็น reference ของตัวทางด้านระบบ AI ของทางด้านโรคผิวหนังครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ